กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องบ่าวกรคนทำมาหากินนะครับวันนี้หลังจาก อี พี แล้วนะครับเนาะบ่าวกรไปเอาป่ามาครับ เป็นปลาตะเพียนหางแดงนะครับเนาะครับวันนี้บ่าวกรได้ป่ามาแล้วครับ จะทำลาบป่าครับลาบเหนือนะครับเนาะลาบเหนียวครับเออท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเนาะเดี๋ยวจะหาว่าบ่าวกรไปหาป่ามาแล้วบ่เนี่ยอย่างเพราะเออว่าสักเดือนนะครับเนาะครับ นี่ครับเนื้อปลาครับสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะนี่ครับ ส่วนก้างส่วนกระดูกส่วนหัวปลานะครับนั่นเดี๋ยวเขาจะเอาไปออมครับ ครับนี่ก็เครื่องมีครับผมหอมแดงครับ กระเทียมครับ นี่ก็พริกลาบครับผมพริกลาบสำเร็จรูปนะครับเนาะส่วนนี้ก็ขิงครับ ขิง อันนี้ผักเพวครับ หรือผักไผ่นะครับบ้านผมเนาะของห้องผักไผ่ครับ อีสานของผักเพวครับ อันนี้ต้นหอมผักชีครับผม ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มซับป่ากันนะครับ เริ่มลาบป่ากันเนาะครับผมก่อนอื่นครับขูดขี้เขียงนะครับผมไปกินขี้เขียงหนักมาได้ครับมันจะชูอะปรับองศาครับปรับองศาเริ่มเอาเนื้อป่าลงแล้วครับวันนี้ลาบป่าครับลาบเหนียวครับผมลาบเมืองเมืองนะครับเนาะวันนี้ขอใจพริกลาบสำเร็จรูปไปก่อนครับพอดีบอกก่อนกึดบัตันฟันบัตึงครับบริตามพริกลาบเล่าไว้นะครับเนาะจริงๆบอกก่อนก็มีสูตรของบอกก่อนเองครับเต็มบอกครับเล่าไว้งงครับผมผมก็ใส่เนื้อปลาลงไปหมดเลยครับเนียนเน็กก็ครับเนียนเน็กก็ <laughs> ทำกินเมียงเมียงบ้านเฮานะครับเนาะ ครับผมนี่นี่ พอลาบป่าได้ประมาณนี้นะครับเนาะผมก็เริ่มใส่ขิงครับ ที่อื่นเขาใส่ข่านะครับเนาะ แต่บอกก่อนมักครับมักใส่ขิงครับผม ก็สูตรลาบเตละตีเตละแห่งมันบ่เหมือนกันครับ แค่กำ จิ้นกำปลารสปื้นเฮียนไปก็เป็นสูตรมันนะครับเดี๋ยวนี้สูตรไผ่สูตรมันนะครับเนาะ ครับ นะครับใส่ขิงไหมครับ มันจะช่วยดับคาวกินป่านะครับเนาะ ครับนี่ก็ใส่ขิงไปแล้วครับ ต่อไปครับผักแพรว หรือผักไผ่นะครับเนาะ เออหมอเออเออ มาถึงลำนะครับ มาทั้งลำเลยครับ ครับลาบสูงไหมเนาะ ลาบป่าครับใจให้ลำครับใจเย็นๆครับผม ก๋วยลาบไปครับ ครับผมเดี๋ยวบอกก่อนจะ ทายพ่อตอน มีหอมมีกระเทียมนะครับเนาะเพราะว่า ลาบครับเดี๋ยวเห็นสักกำมันก็ จะได้แล้วครับ บอกก่อนขอลาบก่อนครับผม เอาละครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับเนาะบอกก่อนจะเอาหัวปลาครับนี่ไปออมครับผมก็จะเอาน้ำอมมานะครับเนาะ ครับ อันที่เขาใส่ลงไปนะครับ ผมมีอย่างนะครับมีตะไคร้นะครับเนาะใบมะกรูดครับข่าครับแล้วก็ยกเกลือลงไป จ้อนนะครับผม น้ำเดือดปุ๊บเราก็ใส่หัวปลาครับเราปล่อยมันอมไว้ให้กันครับเนาะ ครับ ครับน้ำซุปน้ำอมนะครับที่เขาไม่อมหัวปลาอมก้างปลามานะครับเนาะหมูโค้งหมูอย่างนะครับเนาะ เขาห้ามปรุงอย่างสักอย่างนะครับ นะครับ เขาก็ตักออกมาสักถ้วยหนึ่งครับของไว้โซลาบนะครับเนาะ นะครับตอนนี้กับพร้อมนะครับ เอาน้ำซุปลงไป ใส่ผมมันกันครับเนาะ อย่างนี้เขาก็จะใส่ พริกลาบสำเร็จรูปครับ เอาตามสไตล์เลยครับเนาะไผ่มักเผ็ดมักนั่นนะครับเนาะ นะครับ เส้นเขาก็ลืม ละลายครับ ละลายพริกลาบนะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ก้อยนุ่นๆนิดๆไปครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะนักจะไหลไปครับเดี๋ยวโหนะครับถ้ามัน ขึ้นเกลือมาแล้วมันจะหู้เลยครับว่า มันเหนียวอยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้มันยังบักเข้าเตียนะครับเนาะ ครับกดไปเรื่อยๆครับ กวนกระนูนนี่นู่นนี่นะครับมันเข้ากันครับเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ พอจิ้นปลามันขึ้นเกลือแล้วครับตอนนี้ครับมันเริ่มเหนียวแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับเริ่มเหนียวแล้วครับเนี่ย นะครับ นู่นนู่นนี่นี่ถูถูไถไถ ครับบอกก่อนจะเติมนี่ไปหน่อยครับผม นะครับ ข้าวคั่วครับ มันเหนียวโป๊ก็ว่าจะได้ครับเนาะ ครับผมเติมข้าวคั่วไปครับ โอ้หอมสุยแล้วครับ เหมือนเดิมครับนู่นนู่นนี่นี่เหมือนเดิมครับ นะครับ <coughs> เอฟ ซี ท่านใดอยากโหบอกก่อนเนี่ยก็กินเมืองนะครับเนาะ เนี่ยครับ บอกก่อนเนี่ยหัวนะครับ บอกก่อนได้ไปทำคลิป ใส่ค่ายนะครับลงค่ายนะครับเนาะนะครับ สิทธิ์ได้ป่ามาก็ มาทำอาหารแล้วครับเนาะ เจมันก็จะค้นละ คลิปกันนะครับเนาะ คงบัวากันครับ นะครับเป็นไงครับเหนียวก้อยกาวลาทิกของเขาเนี่ยครับ นะครับโคตรเหนียวนะครับ ต่อไปนี้ก็คือการชิม จิ้มหมดก่อนครับล้ำมาล้ำครับมันจางอย่างจะได้เติมนะครับเนาะ ครับจาง ไม่ได้ใช้ผัก นี่ครับ อันนี้ก็ ผักเพียวหรือผักไผ่นะครับเนาะ กับต้นหอมครับ ใส่ไปใส่นักหอมนักครับใส่น้อยหอมน้อย เนาะ บอกก่อนใส่ไปหมดเลยครับ ครับ นี่ครับคือมีครับเนาะมีกระเทียมครับเนาะ ใส่ให้มันหอมครับ ครับ แล้วเราก็ มือมือโตครับกุ้นทำโลบครับ กุ้นให้เครื่องมีเครื่องผักเคียงมันเข้ากันนะครับเนาะ นะครับ <coughs> ชิมอีกสักรอบครับ สุดยอดครับผม เนาะอันนี้สุดแล้วครับ ลาบป่าครับ นะครับเนาะ บอกก่อนก็ได้ลาบป่าข้างโพแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยว บอกก่อนจะเอา ไปกินกับข้าวแรงเล้งนี่นะครับเนาะ กินข้าวเล้งก็คงจะบะไทยให้กันพอนะครับเนาะเนี่ยกันลาบพอ ครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับ บอกก่อนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ครับใครอยากให้บอกก่อนทำคลิปอะไรอย่างก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าบอกก่อนทำได้จะเข้าไปทำให้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้บอกก่อนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอกก่อนทำคลิปกันต่อไปนะครับเนาะ สำหรับวันนี้บอกก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย